แล้วสังเกตจิตตัวเองไป
สวัสดีค่ะเรามากรอกน้ำไปดื่มกันนะคะ
มันทุกข์ก็รู้ มันโกรธก็รู้ มันหลงก็รู้ ฝึกไปเรื่อยๆ ทำถูกแล้ว ดี ไม่มีบังคับไม่ทำ ให้มันธรรมดา เริ่มต้นของการปฏิบัติมันก็จะตึงไปนิดนึงเหมือนทุกคนนะ
เปียกเลยเปียก เปียกเลย
ค่อยๆเรียนค่อยๆรู้มันค่อยปรับตัวของมันเอง รู้สึกไหมตรงนี้จิตยังไม่ธรรมดา จิตที่ธรรมดามันไม่คิดตอนเด็กๆนะ เดี๋ยวก็หัวเราะเดี๋ยวก็ร้องไห้ แต่เราต่างกับเด็กตรงที่เด็กมันหัวเราะมันร้องไห้เราไม่เคยรู้ นะ แต่เรารู้ จิตสุขก็รู้จิตทุกข์ก็รู้จิตดีก็รู้จิตชั่วก็รู้แต่เราไม่ไปแทรกแซงไม่ไปบังคับนะ
ฟังกรองน้ำแล้วก็ฟังธรรมะด้วย
ยังปล่อยไม่ออก ลองแลบลิ้นสิ จิตตรงนี้กับเมื่อกี้ไม่เหมือนกันนะรู้สึกไหม
มานั่งฟังธรรมะด้วยกันนะคะ
ตรงนี้ นะเป็นที่สร้างขึ้นมาทั้งหมด
ว่าอาจารย์ปราโมทย์ แล้วก็กรอกน้ำดื่มไปด้วย
อย่างนี้นะแล้วก็รู้ทันไปรู้ไปรู้ไปนะแล้วไม่ทิ้งการทำในรูปแบบ ถ้าทิ้งการทำในรูปแบบแล้วเราอยู่กับจิตไม่ได้นะแป๊บเดียวจะหลงไปเลย เบอร์สี่
เบอร์ 4 ทำในรูปแบบ โดยการเดินจงกรมครั้งละ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง วันละ 1-2 รอบ เป็นคนไม่ค่อยโกรธ มักจะเผลอเพลินพอใจกับสิ่งต่างๆ คิดว่าตัวเองเป็นตัณหาจริต
กรอกน้ำไปดื่ม
แต่ยังเห็นรายได้ไม่บ่อยมาก ไม่ค่อยเจริญปัญญา
เพราะว่า
คิดว่าน่าจะเป็นเพราะจิตไม่ตั้งมั่น
วันหนึ่งก็ดื่มน้ำไป
หลวงพ่อเคยบอกว่าติดเพ่ง
เยอะเหมือนกันนะคะดื่ม ก็
เข้าใจว่าตอนนี้ไม่ติดเพ่งแล้วผมเข้าใจถูกไหมครับ
3-4 ขวดต่อวันเลยนะคะ
เข้าใจถูกนะ คอยรู้สึกที่กายไว้ บางคนทำบุญมาดีนะชีวิตแม้ไม่มีแต่ความสุขนะ ในขณะที่กายนะแสดงความทุกข์อยู่ตลอดเวลา งั้นถ้าเรารู้สึกอยู่ที่กายเรื่อยๆมันจะเห็นทุกข์นะ
กรอกน้ำเสร็จแล้วนะคะ
เวลาจิตมันมีความสุขสบายเพลินๆเนี่ยนะดูกาย
วันนี้ก็พามากรอกน้ำ ดื่ม วันหนึ่งเราก็ดื่มน้ำกันเยอะๆนะคะเพื่อสุขภาพ
ไปดูจิตมันสบายๆนิ่งๆก็เปลี่ยนให้ดู
เพราะว่าช่วงนี้เป็น หน้าหนาวด้วยเนาะ ผิวแห้ง ดื่มน้ำเพื่อให้ผิวชุ่มชื้น
เวลาดูกายไม่ได้ดูแบบนั้นหรอก แค่รู้สึกได้
เรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้ไปนั่งจ้องอะไรเงี้ยแค่รู้สึกไปเรื่อยอย่าลืมร่างกาย
นี่นะคะดู
เดี๋ยวก็เห็นทุกข์
น้ำหลายขวด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
หนาวไปก็ทุกข์ร้อนไปก็ทุกข์
น้ำ 10 ขวดเลย
หิวไปก็ทุกข์กินไปก็ทุกข์
ก็จะดื่มประมาณ
นั่งนานก็ทุกข์
2 วัน
เดินนานก็ทุกข์นอนนานก็ทุกข์อย่างนี้
2 วันก็หมด ดื่มหลายคนก็วันเดียวก็หมดละ
ค่อยรู้สึกรู้สึกเรื่อยๆนะ จิตมันจะเดินปัญญาได้
บ๊ายบายคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ